สวัสดีค่ะครูฝนวัดคาเฟ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนกนะคะ จากวัดคาเฟ่ค่ะ
นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามเนาะให้หายสงสั่ยกันไปเลยว่า
ใช ใช่ค่ะ
ระหว่างการซื้อแฟรนไชส์
ใช่ กับการเรียนสูตรจาก YouTube นะคะ มีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ ซึ่งถามว่าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะคุณนกอย่างวัดคาเฟ่เองเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีทำคลิปทำสูตรปล่อยแบบไม่หวงไม่กักอะไรเลย
คือต้องบอกว่าเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากนะคะ ทุกสูตรเยอะมากนะคะ
ตอนนี้คือผลถามหน่อยอย่างคุณนกเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่เขาคิดว่าอยากจะไปเปิดร้านเองเฮ้ยฉันไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์
อื
ฉันไปซื้อหม้อซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบเองได้ไหมคะ
ม อ๋อ ก็ได้นะคะ คือจริงๆเนี่ยใน Social Media เนาะ อย่างเช่น YouTube เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการสอนสูตร
ค่ะ อื
ลงคลิปวิธีการทำวัตถุดิบ
ม ค่ะ
ต่างๆนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าใน YouTube นะคะ คือ <chuckles>
มาแบบเป๊ะนะคะสูตร่
ใช มาแบบเป๊ะเยอะมาก
ไม่ต้องช่องอื่นเลยเอาช่องวัดคาเฟ่ก่อน
ใช่ค่ะ มาเยอะมากนะคะ บางคนไปดูสูตรจาก
ค่ะ
YouTube นะ แล้วก็นั่งจดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ลูกค้าโทรมาบอกจดสูตร
นั่งจดเนาะ นั่งจดจดจดนะคะ แล้วก็ลองไปทำเองเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนเขา ทำไมรสชาติมันยังไม่ถูกใจ
อืม
ยังไม่ถูกปาก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนาะ ลูกค้าก็ พอเอาไปทำขาย
ค่ะ
พอเอาไปทำขายอะค่ะ มันก็จะ รสชาติเนี่ยมันไม่ได้ถูกปากผู้ซื้อผู้บริโภค
อืม ด้วยความว่ามาตรฐานการช่งมันยังไม่เป๊ะยังไม่มาตรฐานมากพอนะคะ
นะคะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ แล้วอีกอย่างก็คือลูกค้าต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองในที่นี้ก็หมายถึงว่าลูกค้าจะต้องไปหาวัตถุดิบเอง
<laughs> วัตถุดิบหนึ่งเรื่อง
นะคะ หาสูตรนะคะกว่าจะลงตัวได้นะคะ
สูตรสำคัญมาก ค่ะ
สำคัญมากก็คือเรื่องสูตรเรื่องรสชาตินะคะ
ค่ะ การตลาดคุณก็ต้องไปทำเองจัดร้านเองนะคะแต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์
ใช่ ค่ะใช่ นะ ถ้าเป็นแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแฟรนไชส์นะคะ 1 โดยเฉพาะวัดคาเฟ่นะคะ จุดเด่นของเราเลยก็คือวัตถุดิบ
อืม วัตถุดิบนะคะบอกเลยว่า
นะคะวัตถุดิ บของเราคือรสชาติเนี่ย คงที่นะคะ แล้วก็สูตรของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นสูตรที่ยาวนาน
อืม
มีมายาวนานมาก
ใช่ค่ะโอ๊ยถ้าเป็นนับปีนี้ก็น่าจะปีที่
นะคะ
11-12 ปีแล้วนะคะ 12 ปีก็คือถามว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าหลายๆท่านนะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงเลยก็คือเวลาที่ลูกค้าติดต่อแฟรนไชส์มาค่ะคุณนกเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่ดูครูฝนทุกวันเลยดูคลิปของวัดคาเฟ่ทุกวันจดสูตรดูสูตรเอาไปลองทำตามแล้วแต่ทำไมรสชาติพี่มันไม่อร่อยลูกค้าไม่ confirm นะคะ
12 ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าไม่ได้ติดเหมือนกับของวัดคาเฟ่นะคะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูวัตถุดิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าวัดคาเฟ่มีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะวัดคาเฟ่โอ้โหคุณนกคะ แพคเกจจิ้งคุณนกมากี่แบบแล้วคะตอนนี้
แก้วนะคะ มีทั้งแก้วคลาสสิก
<chuckles> ค่ะ
แก้วยู
ค่ะ
แก้วยีราฟนะคะแล้วก็
อืม
แก้วพีระมิด
ค่ะ
ถุงกระดาษอ๋อเยอะแยะมากมายนะคะแบบให้ลูกค้าได้เลือก
โอ้โห นะคะ <chuckles>
ตามความเหมาะสมเลือกตามความชอบของลูกค้าได้เลย
ใช่ค่ะ นะคะ ต้องบอกว่าแฟรนไชส์วัดคาเฟ่นะคะเขาไม่ได้ขายแบบ อย่างเดียวหรือเมนูน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องถามคนคิดสูตรค่ะเมนูใหม่ๆต่างๆนี่คือตามกระแสตามเทรนด์นะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งข้อดีของการซื้อแฟรนไชส์ก็คือไม่ต้องไปคิดสูตรเองนะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ
<chuckles>
wat caf'e นะคะของเราก็คือมีระบบการตลาดค่ะ
อืม
คือคอยดูแลลูกค้าคอย support ลูกค้าตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรนะคะทั้งสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าสูตรให่ม่นะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือ
ค่ะ ค่ะ ใช
การโปรโมทผ่านช่องทาง
ค่ะ
Social Media ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ก็คือเราจะช่วยลูกค้าในส่วนนี้ด้วยใช
ค่ะ ตอนนี้คือทุกช่องทางเลยที่สำคัญนะคะในส่วนของการบริหารนะคะหรือการดูแลลูกค้าเนี่ยทางวัดคาเฟ่โดยคุณวิวัฒน์ใบบัวและก็คุณนกนะคะ
่ค่ะ ใช่
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้ายนะคะเรื่องสื่อโฆษณาต่างๆนะคะกับทางแฟรนไชส์เรามีออกแบบทำมาแบบพรีเมียมนะคะให้กับลูกค้าทั่วไปเลยนี่คือข้อดีของการซื้อแฟรนไชส์ค่ะเอาง่ายๆเลยค่ะพอซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วคุณมีคนดูแลคุณทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ค้ามีหน้าที่ชงขายอย่างเดียว
ชงขายค่ะ <chuckles>
<laughs> นะคะชงขายอย่างเดียวแล้วก็ช่วยกันควบคุมคุณภาพเท่านั้นเองเนาะนะคะก็คือข้อดีของแฟรนไชส์ก็มากกว่าอยู่แล้วแต่การที่จะไปเปิดเองเราก็สามารถไปซื้ออุปกรณ์ดูสูตรดูอะไรทั่วไปก็คือเดี๋ยวนี้มีเผยแพร่เยอะนะคะแต่สิ่งสำคัญมันคือวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือหัวใจหลักของแฟรนไชส์
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็การดูแลการขายการตลาดการดูแลหลังบ้านนะคะทั้งหมดเลยเดี๋ยวยังไงวันนี้คุณนกนะคะ
่ ค่ะ
เจ้าของสูตรเขาจะพาไปดูว่าวัตถุดิบหลักแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เขามีอะไรบ้างค่ะติดตามต่อกันเลยค่ะไปค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะในส่วนของวัตถุดิบหลักใช่ไหมคะคุณนกคะเราต้องมาคุยกับเจ้าของสูตรเจ้าของผู้คัดสรรวัตถุดิบกันเลยนะคะวันนี้ว่า
ใช่ค่ะ
คุณนกคะผมถามนิดนึงค่ะ ในส่วนของแฟรนไชส์นะคะก็ถามว่าที่เราคุยกันมาเนาะว่าไปซื้อเองวัตถุดิบบางอย่างมีในท้องตลาดแต่อะไรบ้างที่ท้องตลาดไม่มีและไม่ได้คัดสรรมาอย่างกับวัดคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าตัววัตถุดิบของเราเนี่ยเราคือคัดสรรมาอย่างดี
ค่ะ
อย่างตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะเราเนี่ยไปถึงไร่กาแฟเลย
อืม
นะคะคือเราต้องไป
ต้องไปกันทุกปีนะ
ใช่ค่ะเราก็จะไปคัดไปดูเมล็ดกาแฟ เราก็จะเลือกเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
นะคะมาใช้กับแฟรนไชส์ของเรารวมไปถึง พวกตระกูลชาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชาไทยชาเขียวชาผลไม้ชามะลิทุกอย่างนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
เราก็คือต้องลงไปดูเองนะคะแล้วก็ไปคัดเลือกมา
อืม
ทำสูตรคิดค้นสูตรของเราเองซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่ครูฝนบอกคือที่ท้องตลาดเนี่ยไม่มีขายนะคะแล้วก็รสชาติแบบนี้คือหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ อา มันไม่เหมือนกันนะคะถามว่าในท้องตลาดทั่วไปก็มีขายชานู่นนี่นั่นเหมือนกัน่แต่สิ่งที่มัดใจลูกค้ามาตลอด10กว่าปีนี้ก็คือวัตถุดิบหลัก
ใช่นะคะ ใช ก็คือรสชาติใช่ค่ะวัตถุดิบหลักแล้วก็รสชาติของเรานั่นเองนะคะเราก็มาดูตัวแรกเลยค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกาแฟโบราณนะคะกาแฟโบราณของเราเนี่ยก็คือ
นะคะ อืม ค่ะ อา
รสชาติเนี่ยจะเข้มนะคะจะเข้มข้นนะคะจะไม่เหมือนกับรสชาติของ
เข้มข้นค่ะ ทั่วไป
ทั่วไปเนาะต้องทั่วไป
นะคะเขาจะมีความพิเศษของเขาแหละถ้าสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของ
ใช่ค่ะ
Wat Cafe นะคะลูกค้าจะรู้ว่าเฮ้ยทานกาแฟโบราณที่ไหนไม่เหมือนเราแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตัวต่อมานะคะก็จะเป็นชาแดงนะคะตัวนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็น the best เนาะของเรานะคะคือขายดีมากนะคะทุกสาขาเนี่ยก็คือดูจากยอดขายเนาะคือขายชาไทยชาแดงของเราเนี่ยคือขายแบบยอดขายถล่มทลายก็คือ
อา ค่ะ อืม
ตัวรสชาติชาของเราเนี่ยค่ะคือ มันกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
เนาะผสมกับนมไม่ว่าจะเป็นผสมกับนมผสม ชาดำชามะนาวอะไรพวกนี้ก็คือรสชาติของเราจะกลมกล่อมมากนะคะ
ใช่ค่ะ เขาจะมีความหอมเนาะสีสันก็คือสวยงามมากนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวชาเขียวนะคะตัวชาเขียวของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นหอมอันดับหนึ่ง
ค่ะ อา
นะคะลูกค้าต้องบอกเลยว่าคือหนึ่งมันหอมมากเวลา ลูกค้าเดินผ่านมาหน้าร้านเนาะเห็นเราชักกาแฟชักชาอย่างเงี้ยค่ะคือลูกค้าต้องบอกว่าหอมมากแล้วก็พอได้ชิมเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันอร่อยกลมกล่อมคือมันไม่เฝื่อน
ตอนชักตอนชง อืม ใช่ค่ะ
ไม่มีความเฝื่อนชา
ชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์หลักของ
ใช่
Wat Cafe เลยค่ะ
ใช่ค่ะตัวต่อมานะคะก็อันนี้เป็นน้องใหม่เลยค่ะตัวชาไต้หวัน
อา
นะคะตัวชาไต้หวันตัวนี้ก็โอ้โหกว่าจะได้สูตรก็ยากเหมือนกันนะคะ
<laughs> หรือที่เราทำชานมไข่มุกกันนี่แหละนะคะวัดคาเฟเขาก็มีค่ะ
<laughs> เนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตัวต่อมานะคะตัวนี้เป็นชามะลิค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวชาที่ขายดีมากนะคะเพราะว่าเวลาเราไป
ค่ะ
ผสมนะคะผสมกับตัวไซรัปผลไม้เนี่ยคือรสชาติมันให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ค่ะ อาอันนี้ก็คือเป็นเมนูเด็ดของสายสุขภาพเขาแหละนะคะ
นะ ใช่ นะคะแล้วตัวต่อมานะคะตัวสุดท้ายของเราก็จะเป็นโกโก้นะคะตัวโกโก้ของเราเนี่ยนะคะก็คือมันจะไม่มีความขมนะคะบางลูกค้าบางท่านเนาะไปทานโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าใจว่าโกโก้มันจะขมอาจจะสั่งเพิ่มหวานใช่ค่ะแต่ตัวของเราก็คือกลมกล่อมนะคะไม่มีรสขมค่ะ
อืม ค่ะ ขมโดดขมโดดอา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างอันนี้ตัวเด็ดตัวโอ้โหตัวมาแรงของปีนี้นะคะมาแรงของปีนี้
ก็คือจะเป็นตัวกาแฟสดนะคะต้องบอกว่ากระแสของกาแฟสดเนี่ยก็คือตอบรับดีมากนะคะลูกค้าหลายๆสาขาเนี่ย
ค่ะ อืม
ทั้งลูกค้าที่เป็นแฟรนไชส์ wat caf'e อยู่แล้วกับลูกค้า ที่ยังไม่ได้เป็นแฟรนไชส์กับเราเนาะเขาก็คือ ให้ความสนใจนะคะเพราะว่า1กาแฟสดของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แฟรนไชส์คือราคาไม่แรงมากนะคะลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่ายเนาะแล้วอีกอย่างก็คือลูกค้าแบบมีตามมาชิมด้วยนะคะ
อา
<laughs> มาแบบว่าจากกรุงเทพจาก
<chuckles> มาชิมมาลองก่อน
เชียงใหม่จาก
ค่ะ
อยุธยาก็คือมาหลายๆที่
ค่ะ
นะคะก็จะมาลองชิมพอลองชิมแล้วก็คือติดใจ
ค่ะ
สรุปก็คือลูกค้าก็ต้องซื้อใช่ค่ะนะคะก็ดูตัวที่ตัวเมล็ดกาแฟเลยค่ะคือตัวเมล็ดกาแฟของเราเนี่ยคือเกรดพรีเมียม
ซื้อแฟรนไชส์เราใช่ไหม <laughs> นะคะ ก็ถือว่าคัดสรรคุณภาพมาอย่างดีแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
ในส่วนของวัตถุดิบหลักของแฟรนไชส์ wat caf'e ที่ครองใจมัดใจลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้ยครูฝนพี่ดูคลิปทำไมชงออกมาไม่เป็นแบบนี้สีไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบลูกค้านะคะดูคลิปเราเนาะจากช่องทาง YouTube เนี้ยค่ะดูแล้วก็จ
อา
ดสูตรนะคะพอจดสูตรแล้วก็ลองไปทำตามใช่ค่ะแต่ข้อแตกต่างก็คือ1เลยเรื่องวัตถุดิบ
ทำตาม ใช่ค่ะ
นะคะ
อาจจะชงใส่นมน้ำตุ้งน้ำตาลอะไรเหมือนกันได้หม่ดนะคะแต่บอกเลยว่ารสชาติเขาที่ออกมาไม่เหมือนกันคือนี่นะคะกลิ่นและคัดสรรความคุณภาพนะคะรสชาติเขาจะแตกต่างกันเนาะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอีกหนึ่งอย่างค่ะของบอสนกกับบอสวิวัฒน์ไม่หยุดจริงๆตอนนี้แก้วมีกี่แบบแล้วเอ่ย
2 4 6 7 ตอนนี้มีทั้งหมดแก้วนะคะต้องบอกว่าเฉพาะแก้วนะคะแก้วเรามีทั้งหมด7แบบนะคะ
<chuckles> ต้องนับกันเลย แก้ว 7 แบบ
ณตอนนี้นะคะก็ไล่มาเลยค่ะนี่ค่ะตัวคลาสสิกนะคะตัวนี้จะเป็นตัวคลาสสิกของเราเลยนะคะจะเป็นตัวกาแฟโบราณใส่กาแฟโบราณใส่ชาไทยก็คือ
มี <chuckles> อืม
ไซส์22 ออนซ์ลูกค้าคือชอบนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นแก้วนะคะกาแฟสดนะคะใส่เมนูกาแฟสดคือจะ สวยหรูดูดี
อา
นะคะแบบนี้
ดูพรีเมียมมากนะคะตัวนี้จะเป็นแก้วนะคะเรียกว่าแก้วเพชรนะคะแก้วรุ่นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อมานะคะตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ยเจ้านี้ตัวเด็ดค่ะ <chuckles>
เด็ดมากแล้วก็อยู่มายาวนานมากตั้งแต่มีกระแสจนตอนนี้ก็คือยังขายดีมาก
ใช่ค่ะ ก็ยังขายดีอยู่นะคะ
นะคะเมนูที่ใส่ก็คือจะเป็นพวกโกโก้ลาวา
อาใช่ค่ะ
นะคะสตรอเบอรี่ลาวาพวกนี้ก็คือจะขายดีมากเพราะว่า
อืม
ดูน้องขายาวมากนะคะ
น้องขายาวมาก
สมชื่อนะคะแก้วยีราฟ
เวลาครูฝนไปสอนนะคะลูกค้าเนี่ยสั่งกันเยอะมากนะคะสำหรับแก้วยีราฟนะคะลายแล้วก็สวยเนาะโลโก้สวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะตัวต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นแก้วยูนะคะแก้วยูเขาก็จะมีความน่ารักของเขาตรงโลโก้นะคะก็จะมีความคิคุอาโนเนะอันนี้ก็คือใส่ชานมไข่มุกเนาะสวยมากนะคะ
อา คิคุอาโนเนะ <chuckles> อืมค่ะ นะคะ ใครที่มีชานมไข่มุกหรือว่ากำลังคิดว่าอยากขายนะคะชาไข่มุกชาไต้หวันนี่ wat caf'e มีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วพีระมิดนะคะรูปทรงเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
รูปทรงคือเป็นพีระมิดคือเก๋มาก
เก๋มากเก๋มาก
อันนี้ก็ใส่เมนูอิตาเลียนโซดา เมนูปั่นสวยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็เป็น โลโก้นะคะ โลโก้ก็จะมีความแบบ
ออกแบบพิเศษเนาะ
ออกแบบมาพิเศษเลยนะคะ
นะคะ
ตัวนี้ก็คือให้ลูกค้าเลือกใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใส่ชาใส่กาแฟก็สวยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะทรงนี้เราก็จะเรียกกันว่าทรงคลาสสิกนะคะซึ่งเอาไว้ใส่กับเมนูต่างๆได้อารมณ์คนที่ชอบแก้วโอ่งใช่ไหมคุณนกแต่ของเราจะเป็น22ออน
นะคะ แก้วโอ่งใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็นะคะ
ล่าสุด
อันนี้เป็นตัวล่าสุดนะคะ เป็นน้องใหม่ของเราเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ ขายในราคาที่ถูกนะคะขาย 25 บาทนะคะ
ขาย 25 บาท
เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ใกล้โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะชอบนะคะใช่
ราคาง่ายๆราคาที่สบายกระเป๋าหน่อยซื้อง่ายขายคล่องแล้วกันค่ะสำหรับ
ก็คือจะแบบ ใช่ ค่ะ
สูตร20ออนแก้วนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก
และก็อีกห็นึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น the best นะคะ ครองใจชาวมหาชนมาได้แบบ
<laughs> ต้นตำรับกันเลยทีเดียวเชียว
เป็น 10 ปีเลยนะคะ
นะคะ
ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ original ของเราก็คือถุงกระดาษ
ค่ะ
นะคะ ถุงกระดาษของเรานะคะ ก็เก็บความเย็นได้นะคะ 2-3 ชั่วโมงลูกค้าใส่ไปเลยค่ะ ถ้ายังดูดน้ำไม่หมดถุงไม่มีการเปื่อย ไม่มีการ ย้วยยุ่ยอะไรทั้งหลายทั้งแหล่คือไม่มีแน่นอนนะคะ
<laughs> ก็ซื้อเช้าถึงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือเรานะคะจะออกแบบใหม่
อารมณ์นั้นเลย
เรื่อยๆตลอดนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบบ้าง เปลี่ยนโทน การจัดแนวการวางตัวอักษรเงี้ยค่ะก็คือเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอด
ค่ะ
นะคะ
ก็ถือได้ว่านะคะแฟรนไชส์ของ wat caf'e เนี่ยเขาไม่หยุดนิ่งไม่หยุดพัฒนาอะไรเลยนะคะต้องติดตามกันตลอดนะคะว่าปีหน้าอาจจะเป็นถุงกระดาษหน้าตาโฉมใหม่ก็ได้นะคะหรือแก้วต่างๆจะมีอะไรออกมาบ้างใช่ไหมคะคุณนกคะจะมีเมนูใหม่ออกมาให้กับท่านผู้ชมไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เมนูใหม่ก็มีแน่นอนค่ะนะคะ เป็นเมนูที่ เราจะทำขึ้นแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครลอกเลียนแบบเราได้นะคะ
<laughs> ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครลองนะคะคือมันต้องสรุปให้ทุกท่านฟังง่ายๆตรงนี้ว่าระหว่างการชงสูตรเองตาม YouTube กับการซื้อแฟรนไชส์เห็นไหมคะแฟรนไชส์เขามีอะไรมากมายนะคะดูแลเราทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาคือการคิดวิเคราะห์คัดสรรทุกอย่างเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะว่าระหว่างซื้อแฟรนไชส์กับคิดสูตรเองนะคะดูคลิป YouTube ทั่วไป อันไหนมันดีกว่ากันนี่ดูจากตรงนี้แล้วก็ตัดสินใจกันได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
สุดท้ายคุณนกฝาก wat caf'e เราหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ ไม่ว่าจะดูคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆที่เป็นของ
ค่ะ
wat caf'e นะคะอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ลังเลเอ๊ะเราจะซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อหรือจะไปเรียนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือลูกค้าสามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยเนาะว่าข้อดีข้อเสียของการซื้อแฟรนไชส์อะค่ะแน่นอนการซื้อแฟรนไชส์ก็คือการลงทุนนะคะแต่การลงทุนทุกอย่างนะคะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้ามันจะอยู่ที่ว่าเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากนะคะถ้าเสี่ยงน้อยก็คือการเลือกซื้อแฟรนไชส์นะคะการซื้อแฟรนไชส์ของเรานะคะจะมีการควบคุมสูตรควบคุมวัตถุดิบนะคะควบคุม
ค่ะ ค่ะ
product ทุกอย่างแล้วมีการดูแลตลอดการขายนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ๊ะเราซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว
ค่ะ
เขาจะปล่อยเราทิ้งไหมอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
ไม่ทิ้งนะคะ <laughs>
ใช่ค่ะเราไม่ทิ้งแน่นอนนะคะเราดูแลลูกค้าตลอดอายุสัญญาแฟรนไชส์ของเราเลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะคะก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างหรือข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะคะสูตรใหม่ๆนะคะอะไรออกมาให้บ้างก็ติดตามตามทุกช่องทางของ
ใช่ค่ะ
wat caf'e กันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ